อากาศร้อนแดดจังเลยมื้อนี้ แดดแฮง ฝนคือสิตกแฮงอยู่พี่น้อง ออกมานาหาคอนเทนต์ คอนเทนต์ยายวิมลศรีอยู่ทุ่งนา ข้าวก็เริ่มเขียว ข้าวไวแสง น้ำก็แห้งไวขนาด แต่ว่าฝนดีปีนี้ น้ำมี ข้าวมี แต่ดูอากาศ แดดคักแดดแน่ แดดจ้าแดดแจ่ม ยายวิมลศรีก็เดินออกมานา ออกมาเบิ่งนาเนาะพี่น้อง มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งบ่ได้เห็นนี่ อยู่บ่ได้ ต้องออกมาดูแลเรื่อยๆ กลัวน้ำจะรั่ว โอ้ย กล้วยก็ได้ หวีเป็นตาสิตน โอ้ย ดูแดด แดดคักแดดแน่พี่น้องเอ้ย เข้าบ้านดีกว่า แดดคักเฮ็ดหยังบ่ได้ดอก น้ำห้วยก็แห้ง ฝนไม่ตก 2 วัน น้ำเริ่มแห้ง น้ำก็แห้ง ห้วยก็แห้ง น้ำลดแล้วนะคะ มื้อนั้นเต็มสะพาน ตอนมาแรกๆ เต็มสะพาน ตอนนี้ลดลงแล้วจ้า ผู้ใดสิใส่ไซใส่มอง